สังคมเดี๋ยวนี้ มีที่ไหน เรียกเดียคุณนายทั้งนั้น ใครๆก็ชมสังคมทุกชั้นต่างมองว่าฉัน เชิดชาย แม่สาวสวยหุ่นเซ็กซี่ ฉันเป็นผู้ดีมีหน้า โอ้โห แม่สาวสวยหุ่นเซ็กซี่ฉันเป็นผู้ดีมีหน้า ชอบพกมือถือหลายท่าแต่งตัวสู้ซ่าชอบสายชอบเด่นชอบดังเห็นแค่ชอบเด่น ดื่มเบียร์ใจบินสบาย เห็นอย่างนี้นะคะคุณแม่ เป็นคุณนายค่ะคบเพื่อนนะคะนู่นระดับนู่นมีระดับมาก ทุกวันนี้นะคะเพนแข อยู่ดีมีความสุขเพราะว่าอยู่บนกองเงินกองทองแต่สมัยก่อนนะเมื่อก่อนนะมีผัวจ้ะแม่ เห็นอย่างนี้เรามีผัวจ้ะผัวฉันนะเป็นโจร โอ้ยชื่อว่าไอ้เข้มโอ้ยพูดถึงไอ้เข้มอะนะสมัยก่อนนะมันเป็นโจรปล้นจี้เขามีทรัพย์สินเงินทองสิโจรปล้นจี้เขาไปทั่วจนกระทั่งถูกตำรวจนะเขาจับตายแล้วทำไงได้ล่ะเพนแขก็เลยฮุบสมบัติที่ปล้นมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยปล่อยเงินกู้ทิ้งผัวมันปล่อยคุกแม่งอยู่คุกไปซะเลยแล้วเราก็ไปมีผัวใหม่จ้ะแม่
แข
มาเลยครับ
ว่าเสี่ยอาคม
แขจ๋า
รางวัลด้านหน้าเวทีครับ
แขอยู่หรือเปล่า
ซ้ายมือครับข้างเวที
เวลาสักครู่ครับ แขอยู่หรือเปล่า
วันไม่ทำอะไรหรอกโอ้ยเที่ยวค่ะ
แข เอ๊ะเสียงเงียบๆไปเข้าไปเองเลยดีกว่าฮะ
ปล่อยเงินกู้ร้อยละยี่ โอ้โหสบาย
แข โอ้โห
ตายยากจริงๆเลย บนแม่งก็มาถึงเลย
อ๋อ ไม่อ่ะ
นี่ เข้าไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
ต้นขาพี่เข้ามาได้ยังไง ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแขเห็นพี่ ไอ้เข้มคนนี้ ไม่มีความหมายเลยยังไง โอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้ได้ดีได้ดี
ทำไม
เป็นถึงคุณนายเป็นแข
ไม่ได้
มีหน้ามีแต่แต่งนัวแต่งตัว นะ เอาอย่างนี้เพนแขจ๋า พี่เข้มมา
อย่าจับ
พี่เข้มมีความเดือดร้อน นะอยากจะขอความช่วยเหลือจากเธอ ทรัพย์สมบัติที่เราเคยปล้นกันมา มันไม่ได้มามากโขเธอจะสบายคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้น แบ่งมาให้ฉันฉันต้องการเงิน300,000ไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่
โอ๊ย เงินตั้ง300,000ฉันไม่มีให้หรอกเว้ย นนถ้าอยากได้นนก็ไปขอคนอื่นเขาเนี่ย ขอมาได้ตั้ง300,000จะบ้าเหรอ
ทำไม
ไม่มี
ไม่มี พูดได้ไม่มีคนอย่างเธอจะไม่เชื่อเราไม่มีได้ ในเมื่อเธอไม่ยอมให้ฉันไม่เป็นไร ฉันจะเป่าประกาศให้ผู้คนเขารู้เลยนะ ว่าเธอ เห็นแขเป็นโสเภณีเก่าและเคยเป็นเมียฉันไอ้เข้มเจ้าข้าเอ้ยนางเป็นแขและเคยเป็นโสเภณีเก่ามันเคยเป็นเมียฉัน
โอ๊ย ใจเย็นๆ
เจ้าข้า
ค่ะเข้มเข้มจ๋า ใจเย็นๆนะเข้มนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้ ฉันล้อเล่นนะ
ร้อยเลย เอาออกมา
โอ้ดุจังเลยมึงเนี่ย หา
มาได้เงินอยู่ไหน
แต่ว่าไอ้เงินนะพอมีแต่ว่าขอต่อได้ไหมล่ะ
ต่อ
300,000มันต้องโอ้โหเยอะเลยนะต่อได้ไหม
แล้วจะต่อเท่าไหร่
300
โอ้โห ยิบหายต่อเป็นผักเลย ไม่ได้กูจะไม่ทางเนื้อทางตัว300,000ตรงมา
แหม มึงนี่นะ
โอ้โห
มาทีกูก็หมดหลายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ดูกระเป๋ามึงนี่ไม่น่าเป็นคุณนายเลยนะ
ทำไม มึงรู้ไหมกระเป๋ากูเนี่ย
ฮะ
ลงนะมาเข้าตลอด
เหรอ เนี่ย น่าอะไรอ่ะ เช็ค
เช็คกันสิมึงคิดว่าไปหวยหรือยังไงล่ะ
แขนเช็คแม่งหรือเปล่า
โอ๊ยมาเด้งอะไรกูเด้งไปแล้ว
ส่งมาเร็วกูรีบไป
โอ๊ยใจเย็นๆสิ
<laughs> พูดอย่างนี้ดิให้มันรู้เรื่องอย่างนี้ถือต้องเป็นเมียพี่เป็นแขจ๋าเหรอ
ไปรีบไปได้แล้วเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า นี่ มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยผัวใหม่ก็มาเห็นเข้า
เมื่อก่อนจะจากเมียจรโปรดฟังผัวก่อนเมียจ๋า ถ้าจากเปลี่ยนชู้คู่ขา โปรดฟังพี่ว่าเอาไว้
ไปสักทีเถอะเล้าหรือ
ตรงนั้นที่ผัวเคยจูบตรงนี้ผัวรูปผัวคร โอ้เมียจ๋าแม่จงจำทุกอย่างผัวห้ามไม่ได้ โอ้โอ้น้องพี่วันนี้ต้องพราก จำเป็นต้องจากดวงใจ
ได้ตังค์แล้วก็รีบไปสิ
แขจ๋าก่อนจะจากไปพี่ขอจูบทีเถอะ
เนาะ
มาเลยครับเจ้าคงคามาเห็นเหตุการณ์เขาพอดีครับ
พี่เป็นแข ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
เจ้าเข้มอยู่ไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เป็นแข
เออ คงคา
ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร และเข้ามาในห้องพี่ได้ยังไง
คือว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอเขาคือเพื่อนสนิทของพี่เองอย่าไปคิดอะไรมากนะ
อ๋อ เพื่อนสนิทอย่างนั้นเหรอ สนิทถึงขั้นต้องกอดจูบกันแบบนั้นเลยเหรอ
อ้าว
ผมโตแล้วนะพี่
ค่ะเพื่อนจากกันไป10 ปีเพิ่งมาเจอ ทำไมจะกอดจะหอมอะไรกันไม่ได้เหรอเพื่อนสนิทนะคงคา
อ๋อ ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่จะสนิทกันมากน้อยแค่ไหน ผมโตแล้วผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร พี่ทำแบบนี้ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นชู้ใช่ไหมพี่กำลังสวมเขาให้พี่ชายผมใช่ไหม
คงคา
เอาละพี่ทำแบบนี้ผมจะนำทุกเรื่องที่ผมเห็นไปบอกพี่เสียอาคมแล้วพี่ก็ไปแก้กับพี่เสียอาคมเอง
ฟังพี่ก่อนคงคา ในเมื่อพี่พูดอะไรไปอะ คงไม่เชื่อกับพี่คงคาเห็นกับตาอยู่แล้วสินะ เอาเป็นว่าคงคา พี่ขออะไรอย่างได้ไหม คงคา นำความเรื่องนี้ปิดเป็นความลับคงคาอยากจะได้อะไรบอกพี่แก้แหวนเงินทองพี่จะหามาให้
ไม่ต้องผมมีแล้วผมมีคนเอามาให้แล้ว
แอคซะด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม พี่จะเอาเงินมาฟาดหัวคนอย่างผมนั่นเหรอ
พี่ขอเถอะนะอยากได้อะไรพี่จะให้หมด
ผมจะบอกพี่ไว้นะ คนอย่างผมน่ะเงินซื้อไม่ได้ ผมไม่ปล่อยให้พี่ชายผมโง่แบบนี้หรอก พี่จำคำเอาไว้ดีเรื่องทุกเรื่องต้องถึงหูพี่อาคมจำไว้ พี่อาคม
ไม่รู้มันช่วยพี่โดยอะไรกันหรอพี่ก็ไม่รู้
แผลเป็นอะไรอ่ะ ตรงไหน
หาทางออกไม่ได้เลยได้ส่งเสียงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แผลปล่อย
เป็นเวลาเดียวกันที่เสียคมมาพบเห็นครับพบกับพระเอกขนมหวานครับทองหยอดยุทธยา
แผลปล่อย
รับบท เป็นเสียคม ซึ่งเป็นพี่ของเจ้าคงคา
เสียช่วยแขด้วย
คุณเป็นแข ภาพที่ผมเห็น มันหมายความว่าอย่างไรครับ
เสียรู้ไหม ว่าน้องคงคาของเสียเนี่ย เขาคิดไม่ซื่อ รู้ก็ทั้งรู้ ว่าเสียเนี่ยกับเพนแข เป็นอะไรกัน แต่น้องของพี่คงคานั่นน่ะ เข้ามาถึงในห้องส่วนตัวของเพนแข มาขอความรักต่อเพนแข หวังจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร เพนแขไม่ยอมเขาก็เลยข่มขืนเพนแข เพนแขไม่ยอม โอ๊ยเจ็บไปหมดเลย
ไม่ต้องกลัวนะ
พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ฉันความเป็นธรรม
เรื่อง
ที่แม้ว่าจะเป็นน้องก็จริง ไม่ต้องกลัว
เพนแขไม่ยอมนะคะเรื่องนี้เสี่ยอาคมต้องจัดการให้เพนแข
ไอ้คงคา
สวัสดีพี่
มึงหวัดดีกู แต่การกระทำมันไม่เคยนับถือกู
พี่กับผมน่ะเป็นพี่น้องกัน แต่ภาพที่พี่มาเห็นน่ะมันไม่ใช่เลย เมียพี่ต่างหาก ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ สวยแต่รูปจูบไม่หอม
ไอ้คงคา
สวยนะแต่นิสัยไม่ดี จะบอกให้นะพี่
ไม่น่าเก็บเอามาเลี้ยง
ผมมาที่นี่ผมตั้งใจมาหาพี่ แต่พี่รู้ไหมภาพที่ผมเห็นมันคืออะไร ผมเห็นพี่เป็นแข อยู่กับผู้ชายใครก็ไม่รู้ กำลังกอดจูบกันด้วย
อย่าไม่เชื่อนะคะ
ฟังผมไหมเนี่ย
ผมไม่ฟังหรอก
อ๋อ
ทำไม
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
อย่าปากดีให้มันมากนะ
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ทำไม
ไม่มีอะไร
อย่าให้พูดอย่าให้พูด
พี่ฟังผมนะ แหม
ยังไง
เมื่อกี้เสียไปตรงนู้นนะมันว่างแข
ผมจะบอกให้นะ ผมมาเจอเมียพี่อยู่กับผู้ชายใครก็ไม่รู้ ผมเนี่ยได้เข้ามาห้ามมาตักเตือนผมบอกว่าผมจะนำความทุกอย่างที่ผมเห็นไปบอกพี่ แต่พี่รู้หรือเปล่าว่าพี่เพชรแขทำอะไรเขาบอกว่าอะไรกัดหลังไม่รู้ผมก็เข้ามาดู แต่ว่าเขาจับมือผมมากอดแล้วพี่ก็มาเห็นก็มาตบ
มึงหยุดตรงนี้เลยนะ
หลักฐานก็ไม่มี
คำพูดของเอง มันใช้ไม่ได้ ฉันรู้นิสัยเมียฉันดี
ไม่ยอม
ว่าเมียของฉันน่ะรักฉันคนเดียว ที่สำคัญ ไอ้คนจนๆอย่างเอง มันต้องการจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร
ไม่ใช่แล้ว
ความนับถือ ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างมึงกับกูวันนี้สิ้นสุด
พี่อาคม
เพราะฉะนั้น บ้านหลังนี้ ไม่ต้อนรับคนอย่างมึง
พี่ฟังผมบ้างดิ
นู่นประตู ไป
ดีจะได้หมดภาระไปหนึ่งคน เลี้ยงเขาสุข
พี่ไล่ฉันเหรอ จะไล่ฉันออกจากบ้านเหรอ
ใช้ไม่เรื่อง ขอบคุณมากนะคะเสียขา ที่ตามใจแข
ความชั่วซ่อนเร้น มึงเป็นชู้ ใครๆก็รู้ กันทั่ว
ไม่ใช่แล้วพี่เข้าใจผิดไปใหญ่แล้วเนี่ย
ว่ามึง แอบตีท้ายครัว มึงมันไม่กลัว ถือเสีย ไอ้น้องเลวแหลก มึงแหกเรา จะเอาเมียพี่ไปเคล้า คลอเคลีย
หมดเลยเนื้อตัวหมดเลยเขียวช้ำหมดเลย
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเมียพี่คนดีไอ้น้องพี่ก็ดีเอง
หลง แม่งหลงแล้ว ที่น้องพูดมาน้องไม่ได้มัว ว่าใครนี่มันชั่วเล่นหรือชู้
หุบปากจะนี้นะ
ไม่เชื่อน้องก็ได้แต่อยากให้ถามคนดู ว่าใครเขาแอบมีคู่ เราเคลียร์ อยู่มาหลายปีแต่หาว่าผมนี้จะไปปั๊มไอยอดเอ๋ยเอ๊ะยังทำไม่เป็น
กล้าพูดนะ นี่ให้พูดอีกทีนึงแน่แน่ทำไม่เป็นเหรอ
แล้วไม่เป็นหรอก
ไอ้ปั่นไฟไหม้ก็หรอ
ไม่ชอบขืนใจใคร ไม่อยากกูไม่มีแรงขืน
ถึงว่าสิ
ผมพูดจริงๆนะเนี่ย ถึงว่าอะไร
พวกน้ำปากกระจายเนี่ยแหม ไม่กล้าขืนใจหรอก
นี่ผัวไม่อยู่นะอาจโดนเตะง่ายนะ
รู้ ปากดีไม่ต้อง acting น้ำตาไหล น่าสงสารตาย
นิสัยแบบนี้รู้งี้กูเอาแม่งจริงๆก็ดีนะ
เอาใคร พูดดีๆนะ
เรื่องกูอะ อยู่มาหลายปีแต่หาว่าผมนี้จะไปปั๊มพอเอ๋ยผมยังทำไม่เป็น
ไม่มีทางเชื่อแล้วเว้ย
แต่พี่แค่ไล่แห่พอเพียงแค่มาเห็นก็ฟังน้องเน้นเน้นนะเนี่ย พี่ฟังน้อง
ไม่สนใจเลยค่ะ
เน้นเน้นเลยเนี่ย ผมไม่อยากอยู่ใกล้ หรอกอีพวกใจกากพี่คงจะติด มากหลงเมีย พี่จำไว้พี่จะเสียใจ
โอ้ พี่รู้นะว่าเมียพี่ถูกรังแกไอ้คงคานิสัยมันไม่ดีเมียของพี่จะมีชู้ได้ยังไงจริงไหมจ๊ะ
ก็ใช่อะสิ แหมคงคานะ นี่ จริงๆเลยถ้าไม่หงุดหงิดตั้งแต่เช้าเลยอะ
ก็เป็นแขครับ
เสีย
ผมว่าเรื่องร้ายๆมันก็ผ่านไปแล้วคุณอย่าคิดมากเลยนะครับ ผมไล่คงคาออกไปแล้วก็คงจะไม่มีใครมาทำร้ายคุณแล้วหรอก
ดีนะที่เสียตามใจแขเสียก็รู้ใช่ไหม ว่าที่เสียมีทุกอย่างเนี่ยก็เพราะเพนแข เพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ว่า
ผมรู้ดี
วันนี้แขรู้สึกเหนื่อยๆ
ไม่ได้เวลาแล้วนี่คุณต้องไปเก็บดอก
ก็ใช่ไง แขเนี่ยอยากจะให้เสียอาคมเนี่ยไปเก็บดอกที่บ้านทุ่งลุยลาย จะได้ไหมเพราะว่าแขรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเลยอ่ะ
คุณไม่สบายเอางี้เดี๋ยวคุณอยู่ที่นี่นะกินยาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรื่องดอกเงินกู้เดี๋ยวผมจะไปเก็บเองนะครับ
ถ้างั้นรีบไปก็รีบกลับมานะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมเรียกไอ้คนรถมา ใช้งานเขาก่อน เข้าไปพักเขาก่อนนะ
จะกลับก็โทรมาบอกนะจะได้อาบน้ำรอ
<laughs> นี่แหละเขาเรียกว่ามีเมียดี ทำอะไรแล้วก็ต้อนรับเรามาอย่างดี ได้เวลาแล้วที่จะช้า ไอ้คนขับรถ ไอ้คนขับรถเอ้ย
พบกับดาวตลกช่องวันครับทุกวันเสาร์ครับพี่น้อง5
อยู่ไหนวะไอ้คนขับรถ
โมงเย็น ครับช่องวันช่อง30ครับพี่น้อง ดาวตลกน้องบาสครับ
พวกแกนี่ยังไงเนี่ยฮะ ลิเกเขาให้ดูหน้าดูตา ไม่ใช่ไปดูอย่างอื่น รู้นะคิดอะไรเนี่ยเอาสวัสดีครับท่าน
ไอ้คนขับรถอยู่ไหนเนี่ย
เอามาแล้วนี่ไงเรียกผมทำไมครับ
เอ้า เอ็งคนขับรถเหรอ
อะไรจำผมไม่ได้เนี่ยมานี่มาคุยกันตรงนี้นี่
เฮ้ยคนขับรถทำไมแต่งตัวแปลกๆนะ
เอาผมคนขับรถผมแต่งไงก็ได้
ชื่ออะไรนะเราเนี่ย
อะไรจำผมไม่ได้ไงนะผมรับใช้ท่านมาตั้งแต่ต้นตระกูลเลยอยู่กันมาตั้งนานยังจำผมไม่ได้อีกเหรอ
อ๋อ เขาเรียกรับรางวัล
ใครผมครับ
เขาบอกดาวตลกช่อง
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เดินแปลกๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ครับผมมันระเบิดไปเนี่ยแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสื้อขอบคุณมากครับผม
ชื่ออะไรนะเรา
ผมไงจำผมไม่ได้เหรอท่าน
ใครวะ
เทพพิทักษ์ รู้จักปะอ่ะฮะ
อ๋อต้องมีอาหารเหรอ
อ่ะฮะนั่นแหละ
ไอ้เทพิทักษ์
ครับผม
วันนี้ฉันจะต้องไปเก็บดอกเงินกู้แทนเมียฉัน
อ่า
ที่หมู่บ้านทุ่งลุยดาย
ครับ
เส้นทางมันก็ยาวเอ้ยไปเอารถประจำตำแหน่งฉัน
โอ้นี่ผมบอกเลยนะว่าท่านเนี่ยเป็นคนรวยเป็นคนนี้มีหน้ามีตาใช่ไหมล่ะต้องใช้รถหรูรถดีๆทั้งนั้นบ้านคุณเนี่ยเยอะใช่ไหมล่ะรถเนี่ยคุณจะใช้อะไรอ่ะแต่นี่วันนี้เอาเฟอร์รารี่ไปไหมครับท่าน
ใช่ อันนี้ โอ้ยเฟอร์รารี่ไม่เอาอ่ะเบาะมันแข็งว่ะไอ้เทพิทักษ์
เฟอร์รารี่นี่ไม่ชอบเอาลัมโบกินี่ไปไหม
อุ้ยเดโบกินี่ก็ไม่เอามันเตี้ยเกิน
มันเตี้ยเกินออดี้เอาออดี้
โอ้เอาดีก็ไม่เอาแอร์ไม่ค่อยเย็น
รวยจังเลยมึงเนี่ยถามจริงค่าไฟจ่ายยังเนี่ยฮะ
หายไปแล้ว
จ่ายไปแล้วเอ้ยนี่หรือว่าจะเอาคันใหม่อันนี้เพิ่งถอยออกมาเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งาน
เอ้ยคันนี้ฉันเพิ่งถอยมาเมื่อไม่กี่วันนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่แต่ท่านยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมเพิ่งไปรับรถมา
ก็ฉันให้นายไปดาวให้ฉัน
แต่ว่ารุ่นเนี้ยไทยประดิษฐ์เองนะ
เอาไม่ใช่เมืองนอกเหรอ
ไม่ใช่รถนอกรถไทยเราเป็นคนไทยต้องใช้ของไทย
ไม่รถเป็นไงวะ
สังเกตไหมว่า ออดี้เนี่ยจะเป็นตาห่วงห่วงสี่ห่วง
เออ
ตาขั้วเนี่ยจะเป็นรูปเสือกระโดด
จากขั้ว
เป็นรูปเสือกระโดดแล้วโบกินี่เป็นรูปกระทิงใช่ไหม
เออ เออ เออ
แต่ของท่านเนี่ยรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยนะ เป็นพญานาคคู่
เอ๊ะทำไมพญานาควะ
เอาคนไทยประดิษฐ์
อ๋อสัญลักษณ์คนไทย
ใช่พญานาคคู่อันนี้พวงมาลัยรถสปอร์ตเนี่ยจะขับซ้ายขับขวาใช่ไหมสองที่นั่งแต่นี่ขับหลัง
เออ
ขับหลังนะท่าน
แล้วทำไมต้องขับหลังวะ
เอามันเป็นรถรุ่นใหม่ไง
แล้ว
และรถรุ่นสมัยเนี้ยเห็นไหมเวลาเขาไปไหนเนี่ยเขาต้องมี APS นำหน้าใช่ไหม
GPS
GPS ABS ทุยกูนี่ก็มั่ว
GPRS
นั่นแหละนำทางจะใช้ 3G 4G ใช่ไหมล่ะ
เอออันนี้ใช้กี่ G อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้กี่ G
อ้าว
อันนี้ใช้หลวงพ่อนำทาง ถึงจุดหมายทุกคนครับท่าน
ไอ้นี่คุ้นๆว่ะไอ้แถวบ้านเรียกว่าเมนใช่ไหม
นั่นแหละ
จะเผากูเหรอ
จะบ้าเหรอล้อเล่นอันนี้เดี๋ยวไปเอามาเลยมันเหลืออยู่คันเดียว
ไปหยิบมาเลย
ไปเอามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะท่านแป๊บนึง
แหมไปหยิบรถมา ไปนำรถมา คนรวยนะครับพูดลำบาก รถหลายคันอาจจะลืมไปบ้าง เทพิทักษ์เอามาเร็วๆเว้ยแต่เวลาแล้วเดี๋ยวจะไปถึงที่บ้านทุ่งลุยลายสาย เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ยอะไร
เอ้าไม่รู้จักท่าน
อะไรวะ
ล้อแม็ก รถไม่มีล้อมันจะวิ่งยังไงล่ะท่าน
ทำไมมันใหญ่จังเลยวะเฮ้ย
เอ้าอันนี้ขอบ118
มันใหญ่ไหมมึงจะเอาขอบ18มาทำไมล่ะไอ้บ้า
เอารถท่านหรูต้องรถใช้ล้อขอบ18
เพราะว่ามึงใช้ขอบ15เถอะ
ไม่เบานะเนี่ยท่านเนี่ย
ไปขับรถ
เดี๋ยวจะตาร์ทเครื่องก่อนคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้
พูด เฮ้ยยังไงวะเฮ้ย
ไม่ติดแล้วว่าท่าน
พูด เฮ้ย
ไม่ติดแป๊บนึงเข้าวินวะ ไม่ติดวะท่าน
เอาไงดีวะ
ไม่ค่อยได้ใช้งานนะดิ
เครื่องมันคงจะโดนความเย็น
เดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงเช็คแป๊บนึงนะ
เออ
ท่านเอ้ย
ทำไมวะ
จอดเก็บไว้นานยังยงยังใหญ่ขึ้นเต็มไปหมดเลย
แล้วทุกอย่างได้ขึ้นเต็มไปหมดมึงลองแก้ปัญหาที่มึงดูที่มีอะไรมีปัญหาหรือเปล่าวะ
ดูก่อนแป๊บเดี๋ยวดูหัวเทียนก่อน โอ้ท่านสงสัยจะไปไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
หัวเทียนบอดใช่ด้วยนะ
หัวเทียนบอด
น้ำมันเครื่องนี่เยอะไปหมด
มึงก็ไปเอาคันใหม่มา
ก็คันก็เข้าศูนย์ไปหมดแล้วคันอื่นน่ะ
ไป
มันเหลืออยู่อย่างเดียว
อะไร
จักรยาน
จักรยานมึงจะมาทำไมนี่กูเสียนะเว้ยเฮ้ย
เอามันไปไม่ได้มันก็ต้องไปก็มันไม่มีอ่ะ
เวลาจะสายรถ
ไปเอาจักรยานก่อน
ไม่เอามา
มันต้องไปมันจำเป็น
ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความ ไอ้เทพิทักษ์
ตั้งขาตั้งเอาขึ้น
นี่เขาเรียกบาส
เรียกใครครับเรียกผมแล้วครับ
บาสบาส
โอ้คนยังจำกูได้ก็แต่งตัวอย่างเงี้ยนะ เอาขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามนะครับ
เอาเอ้ยเดี๋ยวถุง
เอาของเขามึง
อะไรวะ
นึกว่าอิ่มแล้วก็เลยจะหยิบมากินบ้าง
เร็วๆเข้าสู่เวลาแล้วมันจะสาย
มาขึ้นเลยจักรยาน สำล้อ
เหรอ
ขึ้น ชีวิตเคยนั่งสำล้อไหมเนี่ย
เฮ้ยสิ
เคยใช่ไหม
เออ
เห็นไหมสำล้อเวลาเขาจะปั่นเนี่ยเขาจะไม่ขี่เลย
จะขึ้นยังไงวะ
เขาต้องหยั่งไปก่อน
ยังไงวะ
ให้มันมีแรงส่ง
ยังไง
ไปท่าน
ไปยัง
เอาไปดิรถมานี่แล้ว
และแล้วเสี่ยอาคม
ไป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 
ก็ออกเดินทาง